อัปเดตศรีกรุงสำนักงานใหญ่ นี่คือภายนอกแล้วก็ภายใน ห้องประชุม สำนักงาน ห้องอาหาร รวมไปถึงห้องน้ำ เฮียใส่ใจทุกจุดจริงๆค่ะ นอกจากสำนักงานใหญ่ เฮียยังสร้างสาขาไปทั่วประเทศ ศรีกรุงเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เฮียเอาเงินส่วนที่เป็นกำไรมาสร้างสาขาเพื่อต่อยอดธุรกิจ ถึงแม้จะเป็นธุรกิจเติบโตพันล้าน แต่ก็ขยายไปแบบไม่เป็นหนี้ เรียกว่าบริหารแบบมั่นคง สาขาเป็นอะไรหลาย ๆ อย่าง เป็นหน้าร้านในพื้นที่ที่คนจับต้องได้ เป็นศูนย์ฝึกอบรมธุรกิจ เป็นจุดนัดพบสมาชิก ใช้ห้องประชุมได้ฟรี เป็นตัวแทนของศรีกรุง ช่วยสมาชิกขยายผลทางธุรกิจ ช่วยทำการตลาดให้ซับโบรกเกอร์ แล้วก็ยังเป็นทีมงานออนไลน์เพื่อรับงานได้ทั่วประเทศ ช่วยดูแลสมาชิกในพื้นที่แม้ว่าสายงานจะอยู่กันคนละที่ เป็นกลไกสำคัญให้ศรีกรุงผ่านพ้นสถานการณ์แฮกเกอร์มาได้อย่างสวยงาม หลายคนมองว่าหุ่นยนต์ฉลาดทำได้ทุกอย่าง ศรีกรุงเลือกที่จะมีต้นทุนด้วยการสร้างคนคุณภาพ เพราะคนเข้าใจคน เพราะคนมีความรัก ความกตัญญู ความซื่อสัตย์ที่ เอ ไอ ยังเทียบไม่ได้ เฮียให้ความสำคัญกับคุณค่าของการพัฒนาคน ให้โอกาสคนใหม่ๆได้รับงาน คนที่มียอดสูงๆ ไม่ได้ฟลุก เขาทำงานมานาน เกิดความชำนาญ รวดเร็ว แก้ปัญหาเป็น และยิ่งแก้เขาก็ยิ่งเก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง สามารถเลือกวิธีการที่ดีที่สุด ปัญหาน้อยที่สุด ผลลัพธ์เยอะที่สุด มาใช้ในการทำงาน พวกเราโชคดีมากๆ ที่ได้ใช้ระบบดีๆ แบบนี้ ฟรีๆ แค่เรายอมรับ ปรับเปลี่ยนเรียนรู้ เราก็จะเติบโตไปพร้อมกับศรีกรุง